รถมา รถมาจ้า
โอ้โห
โอเค ดูฮะผู้ชำนาญการอยู่การรถไฟฟ้าไอ้การรถไฟมาสามสิบห้าปีดูรถหลังให้ด้วยนะว่ามีรถหลังมาไหมหรืออะไรชนะมัน
ถัดไปเนี่ย
ดูฮะผู้ชำนาญการอยู่การรถไฟฟ้าไอ้การรถไฟมาสามสิบห้าปี
ไปแล้ว
โอ้ ย
โทษโทษโทษ นี่เราอยู่กันในเกม Cart Ride Around Nothing นะครับ เป็นเกมรถไฟรางรางรถไฟนั่นเองนะทุกคน ก็เดี๋ยวนี้เราจะแบ่งทีมกันเป็น สาม กลุ่มนะครับ ผมจะคู่กับ SAYU แล้วก็ชนะคู่กับบุญฟิล์มและโบโซโล่ เดี๋ยวเราจะขี่กันไปเรื่อยๆนะครับ ไปถึงจุด set point ที่สอง แล้วเดี๋ยวเราค่อยมารวมกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะขี่รถรางกันอย่างปลอดภัยหรือเปล่า เพราะว่ามันก็มีอุปสรรคมากมายในแต่ละด่านในแต่ละทางที่ผ่านไป แล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่าง ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเคยไปเล่นกับวินมาแล้วครับ แต่ว่าไม่ไม่ได้เป็นพลขับ เป็นพลนั่ง แต่รอบนี้ผมจะเป็นพลขับครับ แต่ว่าโทษทีนะ รถไฟผมก็เทพทูนิดนึง แค่
ฮะ
แรงกว่าเฉยซื้อไว้นานแล้ว
โอ้โห
ซื้อไว้นานแล้ว ไปเลยคนละคันก่อนเลย
ได้ ว่าไงครับ
เฮ้ยอย่าเร็วเกินนะ โอ้รถเราน้ำสายุสตาร์ทรถให้พี่ยังอะสตาร์ทแล้วเหรอ
ลาก่อนได้หมด
เฮ้ย
พี่ชนะ
พี่ เรียกว่าสตาร์ทยังอ่ะ
เปลี่ยนคัน ไป
พี่ชนะ
อะไรไม่ต้องสตาร์ทแล้วติดอยู่แล้วติดอยู่แล้วติดอยู่แล้วไปดิ
ไอ้โบ้
โอ้ยรถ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 
โอ้รถมา รถมาจ้า
โอ้โห
เราโดนระเบิดหางเลขไปด้วยเราต้องเริ่มใหม่ <laughs> ไอ้สองตัวนั้น
อย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาขอสาบแช่งสาบแช่งให้ตก
<laughs> โบกโบกฟังเสียงนะ
โอ้โหมีปืนด้วยพี่ไป
มันเชี่ยมากไอ้โบ เหี้ยนะ
เอาพี่
อันนั้นไม่ใช่เพราะว่าพี่ยิงนะ
มึงนี่มันเหี้ยจริงๆเลย
อันนั้น คุณติดคุณชนติดเองนะ
ไปแล้วบอย
แล้วรถ แล้วพี่ยิงอะไร
โอ้ย
เอาเฮ้ย
ใส่รถผม
โทษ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 เพื่อน
ไอ้เหี้ย
ว่า
โทษ
มึงมันเหี้ยจริง
ปร ปรืนมาลั่นไปเอง
ๆปืนแล้วอ่ะ
รถฟรีไปกับพี่ไหม
โอ้โห
วิ่งวิ่งในรางมายืนไปเลยโอ้ยรถเขาติดอ่ะโอ้ย
ยิงตก
โอ้ยจะมาขึ้นคันเดียวไม่ได้นะเอ้ยแต่ละคนอะไรเนี่ยโอ้ยรถติดแล้วถ่ายรูปปอกหน่อยบอกถ่ายรูปปอกหน่อยยืนตรงนั้นนะเราจะอยู่กันคนละมุมโอเค ดูฮะผู้ชำนาญการอยู่การรถไฟฟ้าไอ้การรถไฟมาสามสิบห้าปีดูรถหลังให้ด้วยนะว่ามีรถหลังมาไหมหรืออะไรชนะมัน
ถัดไปเนี่ย
ดูฮะผู้ชำนาญการอยู่การรถไฟฟ้าไอ้การรถไฟมาสามสิบห้าปี
ไปแล้ว
โอ้ ย
ยังไม่รอดตรงนี้เลย
โทษโทษโทษ
ไปแล้ว
คนที่ไม่ไปกับข้าน่ะไม่ต้องมีชีวิตอยู่
อย่า
โอ้ผมลาวันครับตอนนี้มาด้วยความเร็วแสง
เฮ้ยมันช้ามันไม่ช้าตรงนี้ไม่ได้ช้าเพื่อนไอ้เหี้ยเฮ้ย
โทษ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 
มายังไงอ่ะ โอ้ยสายุ
โอ้โหระเบิด
<laughs> อร่อยวะเนาะ อะไรเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
กูไม่อยากยุ่งกับน้องแล้วเนี่ยน้องน้องโคตรเลื้อนน่ะ
โดนอะไรเมื่อกี้
สายุยิงกู
หนูไม่ได้ยิงพี่หนูแค่ขี่รถชนพี่เฉย
ไอ้ สายุไปก่อนเลยไปสายุอ่ะ
มันมี เอ็น พีซีมันมี
รถน้อง
เอ็น พี ซีมันมี
เออ
เอ็น พี ซี มึงระวังระวังระวัง
พี่พี่ตำรวจขี่ตามพี่เราต้องไป
แล้วตำรวจถ้ามันทันเรามันจะเป็นยังไงวะเพื่อน
พี่ยานี่มีพี่
ไม่รู้อ่ะ
มันไม่โดนอะไรพี่มันไม่โดนอะไรผมลองแล้ว เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันยิงเราปีมันยิง
เออมันยิงยิงมันยิง
มันไม่โดนอะไร
ไหนบอกว่าไม่เป็นไร
เบรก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 ไอ้เหี้ยเบรก
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อ้า
ตำรวจมาไล่กูให้กูทำ
กูบอกให้มึงเบรก ไม่รู้
โอ้โอ้โอ้
โทษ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 
ผมบอกแล้ว
เออ
โทษ
บอกแล้วว่าคุณ
เหี้ยเลย
ลืมลืม
เลี้ยวขวาผมบอกแล้ว
ไม่เห็นกดได้เลย
ๆอืม
ถอยถอยกลับไปได้ไหม ถอยถอยไปเลยอ่ะ
พี่พี่
มันน่าจะสับเสร็จ
บอกขึ้นมา
คนไหน
แล้วเพื่อนกูว่ามันสับเสร็จแล้วแล้วมึงต้องถอยไปแล้วขับไปหน้าใหม่อะถอยไปตรงที่ราง
อ๋อได้แล้ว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 
พี่บอก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหลุดปะเนี่ยเฮ้ยล้อหลุด
หลุดพี่
เราจะ ไอ้เหี้ยเหี้ยไอ้สัตว์
<laughs> ทุดงโอเคทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ตรงลิฟต์ มันจะ save ไปหรอไหมเนี่ยอ้า
นะ เฮ้ย เฮ้ยข้างหน้าต้องเบรกนะไอ้โบกไม่งั้นหลุดโค้งนะเฮ้ย
ไม่ไม่เบรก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 เบร
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูมัวแต่ดูน้องไอ้สัตว์
ก อ้า
ไอ้ยักษ์ขึ้นมาเร็ว
แล้วพี่ดูท่านั่งผมสินะนั่งท่าอะไรไม่รู้
มึงเห็นเท้ากูปะ เท้าลุกไปด้านล่างแล้วทะลุไปแล้วอ่ะเพื่อน
ปลอดภัยปลอดภัยเพื่อนมันอยู่ที่คนขับเว้ยมันไม่สำคัญหรอกว่าห้องเครื่องมันเป็นยังไงมันอยู่ที่วันหลังพวงมาลัยอะค่อยขับนะน้องนะ พอเราเคยไปครั้งหนึ่งแล้วเราจะไปเร็วกว่าเดิมไหมเพราะเราเซียน
อืม <laughs> ตกล้างไปแรกเลยเหี้ย
กดทำไมเนี่ย
ก็กดสตาร์ทอยู่เนี่ย
เออ
ประมาณนั้นแหละ
รถโคตรแรงเลยว่ะเพื่อน
เอ้าเฮ้ยทำไมอ่ะก็สตาร์ทติดไปแล้วอ่ะ
และหลังจากนี้จะมีการระเบิดกันนิดหน่อย
พี่แย่งกันเกิด
มาเร็ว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 
นะครับพี่น้อง
เออ
สายุหรือเปล่าว่าสายุเนี่ย
โอ้ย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 
เรียบร้อย ตกล้างเลยยังไม่เริ่มเลย
แต่ละคันแต่ละลำ
แต่ย่ามึงยิงจริงดิ
ตาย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 
ยิงทิ้งก่อนดิ
สุดก็คือเราจบกันแค่ตรงนี้ใช่ไหมพี่
ไม่พี่ไม่ยอม
ไม่ผมยังไม่ยอมแพ้
พี่ไม่ยอมขี้แค้นไปอยากใครสตาร์ทอีกอยากใครสตาร์ทอีกขึ้นขึ้นมา
เราแบบไปแย่งกัน เออ
มึงเห็นปืนในมือกูไหม
คนขับสตาร์ทเองเชื่อกูดิ <laughs> คนขับสตาร์ทเองเชื่อกู
ไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ได้จะ
ไอ้ยาเร็วเร็ว เร็ว
อ่ะพี่เกม
มา
โอ้ได้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
บุญฟิล์มมึงขับดีๆก่อนที่จะโดนยิงกระบาล ไม่ได้ครับ
อ้วกไม่รอด
โบ อย่าเปิดปิด
ไอ้โบเปิดเครื่องดิ
ไปไอ้เดคูล่ามึงเดี๋ยวให้นั่งหน้าแล้วนะดับอีกรอบหนึ่ง
ผมไม่ได้กดอะไรเลยนี่
อยู่ให้มันแน่งๆมันมีคนเดียวที่กดได้ตรงนั้นอ่ะไม่ชนะก็ไอ้คนล่างหลังสุดได้กลิ่นค้างคาวย่างว่ะ
ข้างข่าวลมควันเลยว่า ระวังลูกระนาดด้วยนะ เออเออ
เออง่ายๆ easy
ว่าแตกตอนเนี้ย
แต่ทำไมอ่ะ
<laughs> หมาอะไร นี่กูบอกว่าแตกอ่ะมึงเห็นไหม
บุญฟิล์มน้องเร่งหน่อย
ไอแต่แต่อย่าเร่งเยอะเกินไปนะ
มันมา ไอ้ในตันมันจะมาแล้วน้อง
โอ้ยรถเต้าหู้ด้วยบุญฟิล์มอีมาลากิโลอีเนมัตดูมัตยูโน
ไอ้เหี้ยทาคุมิแล้ว
เหี้ยมาโคตรไว
ทาคุมิเหี้ย
ช้าๆได้พาเล่มงามน้องบุญฟิล์ม
ไปหายไปแล้วรถหายรถหายไป
โอ้ยมันหายไปแล้วพี่
รถหายแล้วใจเย็นใจเย็นกลับกลับสู่สภาวะปกติ
แล้ว ปั่นให้ไกลไปให้ถึงดิสยุ
หนูง่วงอ่ะ
<laughs> หลับรอเลยถึงแล้วเดี๋ยวพี่ปลุก
มา ฟิล์มฟิล์มฟิล์มเตรียมเบรกสองแถวเนี้ย เอาวะ คนละขับคุณฟิล์มวะ
ถ้าเราขี่สิบมันจะไม่โดนตำรวจจับอ่ะน้อง
ไม่มันมันนู้นอยู่ดีมันตามหลังมันไม่ได้ดี
ไม่ไม่พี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 ่ลองลองขี่แบบ น้อยกว่าสิบดูดิผมขี่ไปครึ่งทางยังไม่โดนเลยแต่ว่าผมไปเร่ง
เออ
ผมไปเร่งตอนในนั้นไงไปเร่งตอนที่มัน
เห็นไหมเนี่ยพอไม่ถึงก็มันไม่มาออกมาแต่มันไม่ตื่นเต้นนะบุญฟิล์มน้องพี่ว่า
รถตาม
<laughs>
ปีพอ
มาแล้ว
มันไม่ตื่นเต้นหรอก
ปีพอ
ขับช้าๆคนข้างหลังโดน
เฮ้ย
บุญ
ยิงเว้ย
มีคน
ฟิล์มใครดับเครื่องวะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยโดนยิงหมดคันไอ้เหี้ย
ตาย
ตาย ตายแล้ว
โอ้โหเลือด
เฮ้ย
ไปดิ ไปสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้กูไม่เล่นละ กูเลิก
มันไม่ท้าทายพี่
ไปเลิกไอคนหลังดับดับเครื่อง
ไอ้เหี้ย
ไปนอน
พี่มา
อะไรสายุอะไร
เปลี่ยนเกมกันเถอะ
เป็นโบเฟนไหม